อีกไหมครับใครเจอฮะ
ก็เจอ วนเวียนอยู่ละแวกหน้าร้านตลอด
เออ
เพราะวันไหนร้านปิดก็จะมานั่งตรงระแนงเพราะหน้าร้านจะเป็นระแนงสูงขึ้นมา
ทำไม เหรอ ทำไม
นั่งแกว่งขาหน้าร้านดูดบุหรี่
จะมีตรงนี้เพราะตรงเนี้ยทางระแนงจะเป็นทางเข้าอย่างนี้ใช่ไหมคะตรงนี้เป็นทางเข้ามีเสาสองเสา
แล้ว เออ เออ
หนูก็คือจะเอาของไหว้เนี่ยวางตรงเสา คือทางเข้า
อืม
เห็นร้านอื่นอ่ะเขาชอบบอกว่าเนี่ยผู้ชายไหนพี่ร้านพี่มีผู้ชายด้วยเหรอนั่งกินข้าวนั่งตรงเนี้ยนั่งยองๆกินข้าวแล้วดูดบุหรี่ตรงเนี้ยเป็นประจำแล้วนี้ก็จะเห็นนั่งอยู่บน
บนระแนง
ระแนงค่ะมันจะเป็นระแนงโถอกแล้วนั่งห้อยขาเล่นอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เดี๋ยวนั้นไม่เข้าใจอย่างหนึ่งคือแล้ว แล้วทำไมเขาต้องมาอยู่หน้าร้านอย่างเดียวอ่ะทำไมไม่เดินเข้ามาในร้านหรือทำไมไม่แบบตามหลอกหลอนเราในละแวกนั้นทำไมเขาอยู่แค่หน้าร้านนะเพราะอะไร
อืม
ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเจอกันแต่หน้าร้านหรือภายในบริเวณนอกร้านเป็นต้นไปอันนี้จะเจอ
เออ
ของน้าสมศักดิ์เขา
<coughs> ครับ
แต่ส่วนภายในตัวร้านเนี่ย ก็จะมีลูกค้าเห็นอยู่เป็นเหมือนใส่แจ็คเก็ต
อืม
ยีนแล้วก็ใส่แว่น นะฮะจะเห็นกันบ่อยๆซึ่ง จะมีโต๊ะเออโต๊ะกับเก้าอี้ชุดหนึ่งวางไว้
ครับ
ต่อจะให้ลูกค้าแน่นยังไงก็แล้วแต่นะครับไม่มีคนนั่งตัวนี้เลย
เฮ้ย
เพราะว่า
ลูกค้าบอกไม่นั่งเหลือซอกแค่นี้ครับ
เพราะว่าอะไร
ไม่รู้เขาบอกเขาไม่นั่งเหลือซอก
ไม่รู้ จัดจัดมาให้นั่งเขาก็บอกว่าไม่อ่ะพี่นั่งตรงเนี้ย
เหลือ เหลือซอกแบบเล็กๆยอมนั่งซอกเล็ก
เดี๋ยวนะเขารู้หรือเปล่าครับว่าร้านนี้มี
ๆไม่รู้
ไม่มีไม่มีใครรู้พี่
ผีหรือคือไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ย
ไม่มีใคร
ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้เลย
ไม่เอาดีกว่าว่ะไม่อยากนั่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ครับ
หรือมันกลายเป็นยังไงเขาอาจจะมองเห็นใครนั่งอยู่ป่ะ
แล้ว แล้ว
ไม่รู้
ไม่รู้นะแต่ว่าคนรอบๆร้านจะเห็นเองว่าอย่างสมมติคนเดินผ่านไปแล้วมองเข้ามาเขาจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมีคนยืนอยู่โต๊ะตรงเนี้ย แล้วอย่างผมเองก็จะเคยเจอเขาจะมายืนอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงโต๊ะตัวเนี้ยไม่งั้นก็นั่งไขว่ห้างแล้วก็ทำแบบเนี้ยอยู่ตรงโต๊ะตัวนั้นเก้าอี้ชุดนั้นเป็นประจำไม่ใช่ครับ
ใช่พี่สมศักดิ์หรือเปล่าฮะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ยังไงก็ยืนยันว่าไม่ใช่ เพราะว่าลักษณะที่เจอมัน มันคนละอย่างกันน้าสมศักดิ์เขาจะตัวใหญ่ร่างใหญ่ๆแต่นี่เขาตัวร่างไม่ใหญ่เท่าไหร่ฮะ แล้วก็ใส่แบบคล้ายๆแจ็คเก็ตแล้วก็ใส่แว่น
คือแหม่มเนี่ยจะเห็นเป็นประจำเลย
อ่า
ก็เห็นพี่คนนี้อีกตอนน้าสมศักดิ์ก็เห็นอีกแล้วก็มาเจอพี่สุดหล่อที่ตั้งให้ชื่อพี่สุดหล่อเพราะว่าเขาใส่แจ็คเก็ตแล้วก็ใส่แว่น อืม
อ่าสมศักดิ์นี่อยู่
ข้างนอกครับ
ข้างนอกสุดหล่ออยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ผมแบ่งอย่างนี้นะฮะคือคุณมีผีสองตัวอยู่ในร้านของคุณอยู่ในบริเวณร้านของคุณสมศักดิ์เนี่ยอยู่ด้านนอกที่สิงคุณแหม่มใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ
ส่วนสุดหล่อเนี่ยอยู่ด้านใน
ครับ
ที่บางคนเนี่ยเข้ามานั่งแล้วก็ไม่ยอมนั่งตัวเนี้ยเป็นเก้าอี้ของสุดหล่อแต่คุณทั้งหมดสี่คนเนี่ยไม่รู้แน่ว่าผีสองตัวเนี้ยเข้ามายุ่งกับคุณได้ยังไงแล้วทำไมถึงไม่ยอมไปไหน
ใช่
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
อ่า
พูดถึงสุดหล่อนิดนึงถ้าเป็นวิญญาณของสุดหล่อนะนะครับเคยมีใครเห็นจังๆไหม
มีผมครับ
เห็นยังไงฮะ
ก็จะมายืนอยู่ที่บอกอะ จะมายืนตรงโต๊ะตัวนั้นถ้านั่งก็นั่งไขว่ห้างอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ทำแบบนี้แล้วก็นั่งอยู่ตรงโต๊ะตัวนั้นประจำ
เล้งเห็น
ใช่ครับ
แหม่มก็จะเห็นเหมือนกันเห็นบ่อยๆ
อือฮึ
นี่เห็นบ่อย
ถ่ายรูปติด
มีถ่ายรูปติดด้วย
ถ่ายรูปติด
ใช่ครับ
คือแหม่มถ่ายรูปติดผีเลย
ใช่พี่
เอามาดูเลยเอามาดูเลยครับอยู่ไหนฮะ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวว่ะ
ป๋องตรงไหน
นี่ไง นี่ไง
และนี่คือภาพถ่ายติดวิญญาณซึ่งพวกเขาเรียกวิญญาณตนนี้ว่าสุดหล่อซึ่งวิญญาณตนนี้มักจะสิงสถิตอยู่ภายในร้านและปรากฏตัวให้คุณเล้งและคุณแหม่มเห็นอยู่หลายครั้ง
คุณไม่เอาหมอผีมาปราบทำไมคุณยังปล่อยให้แบบเขามาวนเวียนเดี๋ยวสิงคุณเดี๋ยวออก ไม่เอาหมออะไรมาปราบอ่ะ
อืม
หลายๆร้านนะครับได้รวมตัวกันเพราะว่าแต่ละร้านก็โดน
เห็นสมศักดิ์
ก็เคยเห็นอ่าใช่ครับเห็นนะ
อ่า
แต่สุดหล่ออยู่ร้านคุณ
สมศักดิ์ ใช่ครับ
อ่า
เคยเห็นแล้วก็รวมกันทำบุญเลี้ยงพระ ให้ก็แล้วอะไรก็แล้วก็ไม่ไปไหนสักที คืออยากตอนนี้ที่มาอยากจะรู้ว่า คุณน้าสมศักดิ์หรือคุณพี่สุดหล่อเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ อยากจะให้ทำบุญ หรืออยากจะ
อืม
อือฮึ
ให้ยังไง
อยากให้ยังไง
ใช่
ถูกไหมฮะ
เพราะว่าเราก็ทำให้ทุกอย่างให้อาหารทานดี
ครับ
ยังไม่ไปไหนยังอยู่เหมือนเดิม
ๆใช่
บวชชีพราหมณ์
บวชชีแล้ว
บวชชีมา
ไปด้วยเหรอฮะ
พวกเราทั้งร้านเลยยกกันไปเลยบอกเออนะเขาคงอยากนี่หรือเปล่าแบบว่าอยากได้ส่วนบุญหรือเปล่าเพราะว่าคนเขาบอกว่าถ้าเขามาให้เห็นแปลว่าเขาอยากได้บุญจากเราก็ใส่บาตรให้เลยนะแล้วก็ไปบวชกันเลยทั้งร้านกลับมาหนักกว่าเดิมอีก
ทั้งร้าน บวชชีพราหมณ์ให้
ทำไมฮะ
เอา
ก็มาแบบเอ่ออย่างทีวีพวกเรานั่งกันอยู่มุมร้านใช่ไหมทีวีแล้วก็นั่งนั่งคุยกันทีนี้ทีวีก็เปิดเอง
อืม
เปิดเองทำไงอ่ะทีนี้ก็เลยบอกแมม ปิดทีวีหน่อยนี่ก็เลยท้าเลย
เลงก็เลย เลงก็เลยบอกว่า น้าสมศักดิ์แน่จริงอ่ะปิดทีวีให้หน่อยแหม่มกำลังเดินไปถึง
เปิด
เออ
กลางร้านทีวีปิดปุ๊บ
ปิดเลยครับ
เฮ้ย
เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย
แล้วประตูประตูครัวพี่ มันเป็นที่ล็อกกรอนข้างนอกใช่ไหมครับ ถ้า เอากรอนออกคือผลักไปก็คือไม่มีอะไรแล้วตอนนั้นเขาผลักกลับมาเหมือนมีคนอยู่ข้างในแล้วผลักกลับ
อืม
ใช่แล้วผักปัง
มาดังปึ้ง
โอเคผมสรุปงี้แล้วกันนะฮะสรุปว่า ที่คุณมาวันนี้เนี่ยนะครับคุณต้องการที่จะมารู้ว่าคุณสมศักดิ์ซึ่งเป็นผีอยู่นอกร้านคุณเนี่ย
ครับ
อืม
กับคุณสุดหล่อซึ่งเป็นผีอยู่ในร้านเนี่ยใช่ไหมฮะคุณต้องการอะไร
ครับ ถูกต้องครับ
ทำไมยังไม่ไปไหนสักที
ครับผม
อุทิศส่วนกุศลไปให้แล้วทำบุญไปให้แล้ว
ไม่ไป
ใช่
ครับ
บวชชีพราหมณ์ให้แล้วก็ไม่ไปถูกไหมฮะแล้วก็เห็นคุณแหม่มบอกว่ายังคงมีความเชื่อว่าวันนี้เนี่ยคุณสมศักดิ์หรือคุณสุดหล่อเนี่ยตามคุณแหม่มมาด้วย
ก็แล้ว
ความรู้สึก
อยู่ตรงไหนฮะ
ขนาด ไม่รู้พี่ความรู้สึกมันถ้าแน่นๆนะพี่นั่นแหละอึดอัดอึดอัดหน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนที่คุณจะโดนสิงตอนนั้นเนี่ย
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
คุณเป็นอย่างนี้ป่ะ
ใช่
เออ คุณจะเกิดอาการผีสิงกลางรายการแล้วป่ะครับคือเขาจะสิงคุณกลางรายการแล้วป่ะฮะ ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ความรู้สึกคุณเป็นยังไงครับ
มันวูบๆเย็นๆไปหมดมือเย็น
โอเค
เดี๋ยวเบอร์ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้
เย็นจริงเหรอ เคยดูรายการใช่ไหม
เคย
วันนี้เราจะมาคือเราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นข้างหน้าตรงนี้นะอะไรเงี้ย
ในตอนนี้เองคุณแหม่มก็เริ่มมีความรู้สึกว่าดวงวิญญาณของคุณสมศักดิ์ที่สิงสถิตอยู่ที่ร้านได้มาวนเวียนอยู่รอบๆตัวซึ่งพวกเราก็ได้แต่หวังว่าการสัมภาษณ์ในวันนี้จะผ่านพ้นไปด้วยดีและวันนี้คุณริวจิตสัมผัสจะช่วยเหลือพวกเขาทั้งสี่คนได้อย่างไร และดวงวิญญาณสองตนที่พวกเขาเรียกว่าสมศักดิ์และสุดหล่อจะมีจริงหรือไม่หรือพวกเขาคิดไปเองกันแน่
นี่คือน้องทั้งสี่คนเนี่ยนะครับ นะฮะสี่คนนี้นี่คือน้องเมย์ฮะน้องแนน นะครับเล้งและแหม่มสี่คนนี้เปิดผับครับเปิดผับอยู่เนี่ยนะฮะอยู่แถวสักที่นึงแล้วกันคุณริวนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำธุรกิจผับอยู่นะฮะทำมาได้ประมาณห้าเดือนนะครับ คนนี้เริ่มต้นก่อนคือมีมีการไหว้เจ้าครับเกิดขึ้นในผับแห่งนี้นะฮะเสร็จแล้วตอนที่ตั้งของไหว้เนี่ยครับคุณริวครับปรากฏว่าคนเนี่ยเห็นวิญญาณนะครับของสัมภเวสี
คุณผู้ชมสังเกตคุณริวให้ดีนะครับเพราะในขณะที่คุณกฤษกำลังพูดคุณริวก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างกระทันหันซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับดวงวิญญาณสองตนที่ผับของพวกเขาก็เป็นได้
นะครับ เขาเข้าใจว่าผีมีสองตัวสมศักดิ์ตัวหนึ่งอยู่นอกร้านอีกตัวหนึ่งชื่อว่าสุดหล่อมีการท้าทายกันเกิดขึ้นเคยถ่ายติดวิญญาณนะครับในร้านเลยตอนที่ท้าเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยนะฮะนั่งคุยอยู่สี่คนในร้านเนี่ยนะครับไฟดับเอ่อเอ่อทีวีดับ นี่คือรูปวิญญาณที่ถ่ายติดนะครับ ข้างๆของ นี่นะคุณแบบ คืออยู่ในนี่นะฮะบอกว่าทีวีเนี่ยดับดับเสร็จปั๊บเนี่ย เขาก็ท้ากันเลยครับถ้าเกิดว่าเขาตั้งชื่อผีว่าพี่สมศักดิ์ใช่ไหมถ้าเกิดว่าพี่สมศักดิ์เนี่ยมีจริง ปิดทีวีสิ เพื่อนคนนึงเนี่ยกำลังเดินไปอยู่กำลังจะปิดทีวีปรากฏว่าทีวีปิดเองเลยครับคุณดิวและนี่คือภาพวิญญาณที่เขาถ่ายติด
ริวเห็นไหมนะ
เห็น
เห็นใช่ไหม
ริวถามหน่อยตรงนี้ข้างหลังนี้เป็นอะไร
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
อ่านให้ดีว่าเราเขียนว่าอะไร
เราอยู่แถวห้อง
เราอยู่แถวห้องน้ำที่ ที่ผับ
ว่าแล้ว
อันที่สองก็ถูกครับ
คืออะไรอ่ะ
ตายโหง
ถูกต้องครับ
ก็เขาบอกเราเมื่อกี้ตอนเดินเข้ามา
เดี๋ยวก่อนนะ คือเดี๋ยวเราขนลุกเลยฮะคุณผู้ชม
โอ้อย่าว่าคุณเลยฉัน
คือเดี๋ยวนะ
เห็นปะ
เฮ้ยคุณริว เดี๋ยวก่อน
มีเรื่องเล่าด้วย
คือ คือคนเนี้ยเดี๋ยวนะคนนี้คือสุดหล่อหรือสมศักดิ์
อันเนี้ยพี่สุดหล่อ
คือสุดหล่อเนี่ยสิงอยู่ในห้องน้ำแล้วตายโหง
ไม่
และตรงที่เขา
คือเขาสิงอยู่ในห้องน้ำถูกป่ะคือคุณริวบอกว่าเขาสิงในห้องน้ำ
ห้องที่เขาชี้ห้องที่เห็นบ่อยๆ
เปล่า เขาบอกเราเมื่อกี้ว่าตอนที่คุณเล่าไปริวไม่ได้ฟังพี่กิตเลย
แล้วก็อยู่ตรงไหนอะ
เขาบอกริวว่าเราอยู่แถวห้องน้ำเป็นที่อับเป็นแหล่งรวมที่เขาอยู่แล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยตายโหง
เดี๋ยวนะนี่คือรูปสุดหล่อที่เขาที่คุณริวบอกนั่นเนี่ยคือคนนี้ถูกไหมฮะและตรงนี้นี่คือห้องน้ำในร้านคุณถูกป่ะ
ถูกครับ
มันมีคนเคยเล่าด้วยพี่แต่ว่ามันไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเล่าเขาบอกว่าตอนนี้ก่อสร้างกันอะ ไอเนี่ยไอ
หลังคา
หลังคามันตกลงมาฟันคอค่ะ
ฟันคอใคร
เออลูกจ้างพม่า
สุดหล่อ
ใช่ไม่รู้ว่าใครพี่แต่ว่าคือเขาเล่ามาแล้วไม่รู้ว่าเรื่องจริงเปล่าไง
เขาบอกว่าจำนวนทั้งหมดสามศพที่เสียชีวิต
ที่อยู่ในในนั้นนะมีหลายศพ
อยากรู้สองเรื่องเลยครับเด็กสี่คนนี้อยากรู้สองเรื่องครับคุณริวเรื่องที่หนึ่งก็คือว่าทำไมวิญญาณเนี่ยไม่ไปสักที เรื่องที่สองก็คือว่าจะทำยังไงถึงจะพอใจและต้องการอะไร
จะไปได้ยังไงล่ะครับก็เขาตายโหง ตายโหงคือการที่ไม่มีญาติพี่น้องมาเชิญเผลอๆยังไม่มีใครมาเชิญด้วยซ้ำ
ต้องอยู่งั้นนะ
ก็เขาอยู่เขาอยู่เป็นเหมือนกับแล้วเผอิญว่าไอ้ตำแหน่งห้องน้ำเนี่ยริวก็ไม่เคยเห็นนะนะแต่เมื่อกี้ตอนพอดูรูปปุ๊บเขาบอกว่าเขาอยู่ตรงนั้นแปลว่าตำแหน่งห้องน้ำที่เดินตรงไปเนี่ยเรามักจะพูดเรื่องทางสามแพร่งหรือทางพลังงานเสมอ